แถลงการกองทัพบกเรื่องการละเมิดข้อตกลงหยุดยิงโดยกองทัพกัมพูชาตามที่รัฐบาลแห่งราชอา,าจาักรไทยและรัฐบาลแห่งราชอา,าจาักรกัมพูชาได้ตกลงร่วมกันในการประกาศหยุดยิงเพื่อยุติการประทะในทางทหารบริเวณชายแดนโดยข้อตกลงดังกล่าวมีผลบังคับใช้ตั้งแต่เมื่อเวลา24นาฬิกาของวันที่ 28กรกฎาคม2568นั้นกองทัพบกขอยืนยันว่าฝ่ายไทยปฏิบัติตามข้อตกลงดังกล่าวอย่างเคร่งครัดมาโดยตลอดโดยได้ระง,งับการใช้กำลังทุกรูปแบบและลดกิจกรรมทางทหารในพื้นที่เพื่อเปิดโอกาสให้เกิดบรรยากาศแห่งสันติภาพและความไว้เนื้อเชื่อใจและความร่วมมือที่สร้างสรรค์ระหว่างทั้งสองประเทศอย่างไรก็ตาม กองทบบกได้รับรายงานจากหน่วยเหนือจากจากหน่วยในพื้นที่ว่าในวันที่29-30ถึงกรกฎาคม2568เหลือเมื่อหรือเมื่อคืนนี้ตลอดทั้งคืนจนถึงเช้ามืดกองทัพกัมพูชาได้กระทำการละเมิดข้อตกลงหยุดยิงอีกครั้งโดยมีรายละเอียดดังต่อไปนี้ 1. ในพื้นที่ช่องคานม้าจังหวัดศรีสะเกษ ในวันที่29กรกฎาคม2568เวลา21นาฬิกา30นาทีกองทัพปรกัมพูชาได้ใช้อาวุธปืนเล็กยิงเข้าใส่แนวกำลังฝ่ายไทยเป็นเหตุให้เกิดการประทะกันจนถึงเวลา22นาฬิการวมเวลาประมาณ30นาทีจึงยุติพื้นที่ที่สองพื้นที่เขาพระวิหาร บริเวณภูมะเขือและห้วยตามมเลียจังหวัดศรีสะเกดในวันที่29กรกฎาคม2568ตั้งแต่เวลา22นาฬิกากองทัพกัมพูชาได้ใช้อาวุธปืนเล็กยิงอย่างต่อเนื่องพร้อมกับใช้อาวุธยิงสนับสนุนประเภทเครื่องยิงลูกระเบิดฝ่ายไทยจึงจำเป็นต้องใช้สิทธิ์ตามหลักสากลในการตอบโต้ เพื่อป้องกันตนเองจากการยิงจากฝ่ายกัมพูชายังคงเกิดขึ้นเป็นระยะจนถึงช่วงเช้าของวันที่30กรกฎาคม2568ในพื้นที่ที่3พื้นที่ผามออีแดงจังหวัดศรีสะเกดในวันที่30กรกฎาคม2568เวลาประมาณ05.17นาฬิกาหรือประมาณตี5 7นาที ตรวจพบการยิงเครื่องยิงลูกระเบิดจากฝั่งกรรมัมพูชาเข้ามาในเขตแดนประเทศไทยอย่างชัดเจนการกระทําของกรรมัมพูชาในครั้งนี้ถือเป็นการละเมิดข้อตกลงหยุดยิงอย่างร้ายแรงนับเป็นครั้งที่สองภายหลังจากที่ข้อตกลงมีผลบังคับใช้และสะท้อนถึงพฤติกรรมที่ไม่เคารพต่อพันธะกรณีระหว่างประเทศ ตลอดจนเป็นการบ่อนทําลายความพยายามในการคลี่คลายสถานการณ์โดยสันติวิธีอีกทั้งยังส่งผลกระทบต่อเสถียรภาพและความไว้วางใจที่ควรมีระหว่างสองประเทศกองทัพบ,บกขอประนามการกระทําอันไม่รับผิดชอบของกองทัพกัมพูชา อย่างถึงที่สุดและขอแจ้งให้ทราบว่าฝ่ายไทยจะยังคงดำรงตนอยู่บนหลักแห่งความอดทนอดกัน้นหลักแห่งสันติภาพและมนุษยธรรมอย่างสูงสุดอย่างไรก็ดีหากมีการละเมิดอย่างต่อเนื่องกองทัพบ,บกจะดำเนินการตามขั้นตอนที่เหมาะสมและจำเป็นอย่างเด็ดขาดเพื่อป้องกัน เพื่อปกป้องอธิปไตยและความปลอดภัยของพี่น้องประชาชนไทยโดยไม่ละเว้นจึงเรียนมาเพื่อทราบโดยทั่วกันขอบคุณครับ Good morning, the good morning, the distinguished members of the media and all citizens. I'm Lieutenant Colonel Bovinasiri Boorjung, Army Assistant Army Spokesperson. I'm here today to provide you with the Royal Thai Army statement in English <coughs> for your general information as follows. As the government of the Kingdom of Thailand and the Kingdom of Cambodia jointly agree to declare a ceasefire. To end military clashes along the border area, with the agreement taking effect from 24 hours on the 28 July 2025. The Loyal Thai Army affirms that we have strictly adhered to the agreement throughout, having suspended all forms of force deployment and reduced military activity in the area to create opportunities for an atmosphere of peace, mutual trust and constructive cooperation between both nations. However, the Royal Thai Army has received report from military unit in the area that on the 30th of July 2025, the Cambodian Air Forces violated the ceasefire agreement once again, with detail as follow. One, Chong Kanma area Saket province at 2130 21, hours on the 29th of july 2025, the cambodian armed forces fired more arms at thai force position, resulting in clashes that continued until 22 hours when hostility ceased to Provihad area, phumakua, and Winni city in sisaket province. Since 22 hours on the 29th of July 2025, the Cambodian Armed Forces have continually fired small arms while simultaneously employing supporting weapons, including mortars. The Thai side was therefore compelled to exercise its rights under international principles of self defense retaliation. Filing from the Cambodian side continued. Intermittently until the morning of the 30th of July 2025. 3. Parmo Idang Area, Cisagate Province. The Cambodian side detected mortar at the 517 hours, clearly entering Thai territory boundaries. The action of the Cambodian armed forces on this occasion constitute a serious violation of the ceasefire agreement, making the second instance since the agreement took effect and reflect behavior that show disrespect for the international obligation while undermining efforts to resolve the situation through peaceful means. furthermore, these actions adversely affect the stability and trust that should exist between the two nations. The loyal Thai Army strongly condemns the irresponsible actions of the Cambodian forces and affirms its commitment to, to upholding the highest principle of restraint, peace, and humanity. Nevertheless, such violations continue. The Royal Thai Army will take appropriate and necessary measures decisively to protect the sovereignty of Thailand and the safety of Thai citizens without exception. This statement is issued for general information. Thank you. Thank you. บนี่ครับหนึ่สง,สงสองสามครับ